สวัสดีค่ะ แนนจาก IMPRESO นะคะ วันนี้เราจะพามา home tour บ้านลูกค้าอีกหลังหนึ่งค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่แถวพหลโยธินค่ะ สร้างโดยบริษัท SCG Heim นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ทางคุณลูกค้านะคะ ได้สั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะ โซฟาแล้วก็เตียงกับบริษัท IMPRESO นะคะ ทั้งหลังเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากในส่วนของโซฟาของ Living Room กันก่อนเลยค่ะ มาดูที่ห้อง Living Room ชั้นหนึ่งของบ้านคุณลูกค้ากันนะคะ ห้องนี้ค่ะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย คุณลูกค้าก็ให้โจทย์นั้นมาว่าอยากได้โซฟาตามแบบ ก็ได้นำแบบมาให้ แล้วก็ต้องการทรงโซฟาเป็นทรง U shape ค่ะ เพราะว่าต้องการให้มีที่นั่งเยอะๆเพื่อรองรับแขกค่ะ อย่างโซฟาชุดนี้ค่ะ พอทางบริษัทเราเข้ามาวัดพื้นที่จริงหน้างานเนี่ย ก็ทำไซส์ออกมาให้เหมาะกับพื้นที่ โดยที่ขนาดของโซฟาด้านขวาสุดนะคะ มาด้านซ้ายสุดอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบเซนค่ะ แล้วก็ด้าน base ฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่แนนยืนอยู่ก็คือยาวสองเมตรค่ะ ส่วนด้านที่นั่งเข้ามุมขวามือนะคะ จากหลังมาหน้าอยู่ที่สามเมตรห้าเซนค่ะ ตัวดีไซน์ชุดนี้นะคะ ก็จะมีกิมมิคในเรื่องการที่มีคิ้วค่ะ ที่ข้างแขนแล้วก็ที่ขอบด้านล่างโครงนะคะ บวกกับตัวด้านบนแขนแล้วก็ดีไซน์หลังมีการดึงบุ๋มค่ะ เย็บตะเข็บดึงบุ๋ม ตัวแขนด้านฝั่งซ้ายมือแนนเนี่ย ตรงนี้ก็ top ด้วยไม้นะคะ สามารถนำอาหารน้ำป๊อปคอร์นเนี่ยค่ะ มาวางได้ค่ะ เวลานั่งดูหนังเพลินๆ ส่วนตัวแขนด้านฝั่งซ้ายและด้านขวามือเนี่ยค่ะ จะมีช่องสามารถวางของเก็บได้ค่ะ แล้วก็ยังมี stool อีกสองชิ้นค่ะ stool สองชิ้นนี้สามารถเปิดเก็บของได้ค่ะ ตัวโซฟาเนี่ยค่ะ สามารถลักนั่งได้ เก้าถึงสิบ คนเลยค่ะ ส่วนตัวพนักพิงนะคะ ก็เป็นเกียร์ปรับหัวค่ะ สามารถปรับได้ทุกที่นั่งค่ะ เดี๋ยวแนนไปปรับให้ดูนะคะ สำหรับบ้านไหนนะคะที่มีน้องๆสมาชิกสี่ขานะคะ แนนก็อยากแนะนำหนังที่ทางบริษัท IMPRESO สั่งผลิตขึ้นมานะคะ เป็นหนังกันรอยขีดข่วนนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของทางบริษัทนะคะ มีให้เลือกถึงหกสีด้วยกัน เหมาะกับสมาชิกในบ้านที่มีสี่ขามากๆเลยค่ะ มาดูกันที่ส่วน Living Room ชั้นสองนะคะ ส่วนนี้นะคะก็คุณลูกค้าอยากได้โซฟาขนาดไม่ใหญ่มากเป็นดีไซน์โมเดิร์นนะคะก็เลยจัดทำเป็นโซฟาขนาดสองที่นั่งค่ะ ขนาดจากขวามาซ้ายนะคะ อยู่ที่เมตรหกสิบเซนค่ะ แล้วก็แขนก็จะโค้งมนมีดีไซน์เข้าไปด้านในค่ะ เวลาขึ้นมานั่งอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถหยิบหนังสือลงมานั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งคือหนังตัวนี้ค่ะ ใช้เป็นหนังกันรอยขีดข่วนค่ะ เพราะว่าชั้นสองนี้ค่ะ ก็จะมีสมาชิกเป็นน้องแมวค่ะอยู่ด้วยค่ะ ก็เป็นช่วยในการโปรเทครักษาโซฟาให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็หนังตัวนี้ก็จะช่วย กันเรื่องรอยเล็บของน้องแมวขึ้นมาได้ค่ะ ดีกว่าหนังทั่วไปถึง สิบ เท่าเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ที่บ้านหลังนี้ก็จะมี ห้า ห้องนอนค่ะ ก็ได้สั่งผลิตเตียงกับทางบริษัทเรานะคะ ซึ่ง ห้า แบบ ห้า ดีไซน์เลยค่ะ ไว้เดี๋ยวน่าจะขึ้นภาพ insert ให้ดูทางนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยคุณลูกค้าที่ให้เกียรติทางบริษัทเรานะคะ ได้ดูแลให้บริการ แล้วก็ให้โอกาสทางบริษัทเรานะคะ ได้เข้ามาถ่ายทำคลิปโฮมทัวร์ที่บ้านนะคะ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณมากค่ะ อี พี หน้าจะเจอกันที่ไหน เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Fantastic.